ไซค์ของพี่นั่งได้ไหมน้อง พี่รับรองว่าพี่มีใบขับขี่โอ้น้องสาวนั่งซ้อนท้ายพี่สักที จะพาคนดีไปส่งจุดหมายปลายทาง รถมอไซค์ของพี่ถึงมันจะเก่า แต่ว่าความเก่าต้องยกให้คันนี้เลย ดูจากภายนอกน้องอาจจะดูเฉยเฉยแต่ว่าข้างในพี่ใส่ลูกสูบซีบี
โอเคนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับแจ็คท้ายบ้านสวนนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับเพื่อนผมนะครับ ชื่ออะไรครับ
อ่าก็อยู่กับผมครับผมแพนด้าท้ายบ้านไร่นะครับจะมาแข่งกับไอ้แจ็คนะครับ
ครับ ผมจะมาแข่งรถกันนะครับ ผมว่าแล้วท้ายบ้านไร่กับท้ายบ้านสวนนะครับ ใครจะเร็วกว่านะครับมาเพื่อน เดี๋ยววันนี้ผมจะเลือกเป็นแบบรถอ่าอะไรดีวะร้อยสิบทรงเชงนะครับ
มาครับ
แอล อี ดี มาครับ นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวก็รีวิวรถเดี๋ยวรีวิวรถก่อนเลยนะครับมาตรงนี้ครับเพื่อน นี่ก็เป็นแบบท่ออะไรวะไอสัตว์ดูไม่ชัดท่อเจมปะ
โอ้โอ้ส่วนดอกไม้ครับ
ไม่รู้ว่าท่อเจมลีหรือเปล่าครับมาครับมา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 
นับเลยครับ นับครับนับครับ
เราจะแข่งกันสามรอบนะเราจะแข่งกันห้ารอบนะครับผมว่าใครจะชนะนะครับเดี๋ยวเราลองรถทุกคันเลย อันนี้ก็เป็นอยู่กันในประเทศหัวควยนะครับประเทศที่อะไรไม่รู้เดี๋ยวผมจะทิ้งแบบ ไอ ดี เซิร์ฟไว้ในใต้ล่างคอมเมนต์เลยนะครับมามามามึงพร้อมยังมึงพร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
มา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 สามสองหนึ่งไป หูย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 เหี้ยรถคนแรงอ่ะมาดิ มา แม่งแมปแมปไม่โหลดนะครับประเทศหัวควยนะครับไอ้เหี้ย
โดนนับโดนนับโดนหรือเปล่า
ครับ มาครับ
ดูตูดนะครับดูตูด
มาดิมาดิสัตว์
ขับตรงๆขับตรงๆเดี๋ยวมันหลุดมา
หมอบได้เปล่าวะหมอบได้เปล่าวะไอ้เหี้ยหมอบได้เปล่าวะ
ผมได้ผมได้ เอาได้หมดได้
หมอบหมอบยังไงหมอบไง
กดลูกศรขึ้นอ่ะ
หมอบ
โอ้
เฮ้ย
พอซ่าแดกนะครับโดนพอซ่าแดก
เฮ้ย โอ้ยโดนแดกไอ้เหี้ย
มีคนแรงไอ้สัตว์
โอ้ยโดนแดกไอ้สัตว์ใครอ่ะ
เฮียพอซ่าแรงจัด
เฮ้ยเอ้ย เสียริวอภิยูด <laughs>
พอแล้วเลยมั้งกลับแล้วมั้ง
มามาไอสัตว์มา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 วัดกันเลย อีกอีกสามเสาอีกสามเสาอีกสามเสาหนึ่ง
โอ้โหไม่ทันจริงๆอ่ะ
เฮ้ย สอง
ว้ายกูตามไม่ทันอ่ะ
มาดิ
เฮ้ยน้องมึงแรงเกินไปแล้วไอ้สัตว์
สามกูวิน
จอดครับ
เรียบร้อยครับชนะนะครับผม
กลับไปกลับไปจุดเดิม
สกอร์แรกเป็นของ แจ็คท้ายบ้านไร่นะครับมามาเพื่อนตรงนี้ตรงนี้
ไอ้บ้านสวนดิอยากบ้านสวน
แจ็คท้ายบ้านไร่นะครับมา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 
มาไป เอาไปมาไปยาวมายัง
เอาวับใหม่เลยเหรอ
คือเมื่อกี้ผมแพ้ไอ้แจ็คผมไม่ยอมนะครับทุกคน
สกอร์ก็หนึ่ง
มาใหม่ว่ะมาใหม่
หนึ่งศูนย์นะครับผมมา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  ต่อไปผมจะเป็น ทางด้านของอะไรดีครับ
ร้อยยี่สิบห้าทิปนะครับ มาครับ
มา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  ร้อยยี่สิบห้าหัวเถินนะครับเดี๋ยวผมเอามาสู้กับร้อยยี่สิบห้า สจนะครับ
สี่วาวนะน้องสี่วาวนะน้อง
เออมาเหอะไอ้ที่อ่ะ โอเคครับ
นับครับนับครับ
แป๊บนะครับมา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  สาม สองหนึ่งไป แตกขาดนะครับผมโอ้ย
โอ้ หลังหงายหลังหงายหลัง
ไม่ไหวนะครับปีเหี้ย
ครับครับ เอาใหม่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 
เรียบร้อยครับ โอ้ย
ตัดตัดน้อง
เอาไปครับให้โอกาสให้โอกาสมันครับมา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 
น้องกูหงายหลัง ไอ้เหี้ยหงายหลังแม่มึงตาย
แบบ วันนี้มานี่เพื่อนมาตรงนี้เพื่อน
อ่ะน้องมึง
มานี่มานี่
มึงดูดิมึงดูดิ
ร้อยห้าสจมามาดิ
เอาใหม่ครับเมื่อกี้ผมพลาดนะครับผมหงายหลังนะครับสับเกียร์เร็วเกินนะครับ
ไหนมันหมอบยังไงวะไอ้เหี้ยกูยังหมอบไม่ได้เลยเนี่ย
ลูกศรขึ้นไงลูกศรขึ้นแต่มันบอกให้
ลูกศรขึ้นไม่ติดเนี่ย
เออช่างมัน
เออมามามาเอาใหม่ครับ สาม สอง หนึ่งไป เฮ้ย มาครับเรียบร้อยครับโดนแดกครับไอ้เหี้ยรัวจัดแรงจัด
ไม่เป็นไรครับผมท้ายครับเอาท้ายครับ
ครับ ท้ายบ้านไร่นะครับเจอท้ายบ้านสวนครับ
มามาแล้วครับ ไอ้เหี้ยโดนแดกยาวเลยสัตว์
มามามาเอ้ยคุณไหวไหมเนี่ยมึงไหวปะเนี่ยมึงไหวปะเนี่ย แดกขาดนะครับท่าเสานะครับ เริ่มครับ หนึ่ง สอง สาม มาไหวปะเนี่ยสี่แล้วสี่สองแล้ว
เฮ้ยขอขอเพิ่ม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 เสาขอเพิ่มเสา
ฮ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาว่ะเฮ้ย
มาเข้ามาเข้าไปอะ
เฮ้ยเฮ้ย
วาย
เฮ้ย โอ้ยเย็ดแม่เฮ้ยท้ายแรงจริงท้ายแรงจริงไอ้สัตว์ ไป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 
ทำไมน้อง อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
สกอร์หนึ่งหนึ่งเพื่อนสกอร์หนึ่งหนึ่งมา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 ไอ้สัตว์
เป็นไงครับผมไม่ยอมไปเจ๊กแล้วครับหนึ่งหนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งนะครับมาต่อครับเอารุ่นอะไรดีครับ พี ซี ไหมครับ
หาก่อนครับอ๋อได้ได้มาดิมาดิดิ
พีซีร้อยห้าสิบครับ พี ซี ร้อยห้าสิบกับร้อยหกสิบครับ
มึงเอามึงเอาอะไร
ร้อยหกครับร้อยหกตัวใหม่อ่ะน้อง
ร้อยห้าก็ได้สัตว์เอามันเปิดไม่ติดวะ
ที่มันสี่วาล์วไงน้อง
อ๋อไอ้เชี่ยเปิดไม่ติดเอาเอาเอา โอเคนะครับมาต่อกันรอบสามนะครับผมมามามาอันนี้ก็จะเป็นแบบ พี ซี ร้อยหกสิบกับร้อยห้าสิบนะครับ ของผมเป็นตัวอะไรวะ
มาครับ
ของกูเป็นตัวอะไรไม่รู้นะครับมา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 
ตัวร้อยห้าสิบครับ
ทำการเสียเวลามามาพร้อมยังพร้อมยัง
นับเลยครับ พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
สาม สองหนึ่งไป เฮ้ย อันนี้ของผมมันจะแรงตอนท้ายนะครับมันไม่แรงตอนต้นนะครับ ท้ายท้ายแรงบ่อรู้จักป่ะน้องๆ เฮ้ยไอสัตว์เฮ้ยมันหมอบด้วยเฮ้ย
หมอบเลขแปดน้องพี่ขอโทษเลขแปดเลขแปด
ได้แปดแล้ววะ
เลขแปดไงเลขแปดตัว number อะ
ไอ้เหี้ยเลยแปดกูก็ไม่ติด กี่เสากี่เสา
อีกห้าเสาครับ
มาหนึ่งนะ
ครับผมไม่ทันพี่หรอกครับน้องสองครับ
อาจจะไปรู้น้อง มาดีสัตว์
สามครับ
โอ้ยเออมันเอาจริงว่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
สี่ครับ ห้าครับเรียบร้อยครับ
โอ้ยยัดแม่ออกตัวก่อนกูไอ้ควาย ไม่ได้ไม่ได้แรงเหี้ยหรอกรถมึงไงไอ้เหี้ย ควย
อะไรครับ อยากมีกับฟอร์มช่างเหรอสัตว์
มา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  กูคุยเลยอ่ะคุยเลยอ่ะสัตว์
หวานระแวง
คุยเลยอ่ะคุยเลยอ่ะ ไอ้เหี้ย ตีแล้วครับเด็กช่างเด็กเด็กช่างกับเด็กแว้นจริงกันเอ้ย ตัดได้ฟอร์ซ่ากับ A A D V เนี่ย
พี่เอาเลยครับผมให้เลือกเลยครับ
กูฟอร์ซ่าอยู่แล้วน้องชาย
มาครับมาครับ
คุณไปไหนเนี่ย
นับเลยครับ
มึงยังไม่โผล่ให้กูเห็นหน้าเลยเนาะอ๋อนี่ไง
โหแล้วเนี่ย
มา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 ขึ้นดีขึ้นดี เอา
โอ้ย มาครับนับครับ
เอ้ยคุณรีบเหรอมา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 เราจะแข่งกันสิบเสานะครับนับจากเสาแรกเลยนะ
ได้ได้
สาม สองหนึ่งไป เรียบร้อยครับตานี้กูวิน อันนี้หนึ่งเสานะครับ
หนึ่งสองครับ
หนึ่งครับมึงอะสองเสา
สอง สามครับมาครับมาครับ
อะไรอะไรอะไรกู โอ้ยอะไรอ่ะ
เอาครับ สี่ครับ
โอ้ยเฮีย
ห้าครับ หกครับ
ไม่ยอมหรอกไอสัตว์มาดิ
มาดิ เจ็ดครับ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยมึงโปปะเนี่ยสัตว์
ครับ
โปจูนรถนะครับไอ้ยึดแม่
เก้าครับ สิบครับ
โอ้ย
เรียบร้อยครับ
ไม่ครับไม่ครับสิบตรงนี้ครับ
อะไรครับ
เรียบร้อยครับเรียบร้อยจบครับวินวินวิน โง่เองไอ้ควายหยุดให้กูเฮีย
ว้าวไปว้าวไปมา
ครับเพราะอะไรเนี่ย
มาครับเจอกับ เค อาร์ เสียเอ้ยเทอร์ปิโก้เสียยูนะครับ
มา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 
มาครับนับเลยครับ
แต่มีเบิ้ลก่อนนะครับสาม สองหนึ่งไป อุ้ย
พี่ต่อยออก
เอาใหม่
What the fuck ตรงไว้นะครับ
มาไอ้หน้าหี
มาครับนับเลยครับ
สาม สองหนึ่งไป
โอ้โหเย็ดแม่
หนึ่งเสา สองเสา เอ้าไม่ตามครับไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันมันสู้กันไม่ได้อยู่แล้วซีซีความจริงอ่ะ
ไปครับ อันนี้คุณยอมรับไหมครับยอมรับความพ่ายแพ้ไหมครับผมจะได้หยุดแข่งรถ
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับไม่ยอมครับ
ไปครับไม่คุณก็ยอมไหมครับจะครบแล้วครับ เจ็ดครับ แปดเสา เก้าเสา อ่าจอดรอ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  โอ้ยสิบเสารู้มือ
ตาย
วาร์ปครับผมสกอร์เท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
ไม่รู้ครับ
สกอร์ สูสีนะครับผมผมเอาผมจำไม่ได้เอาเป็นสี่สี่นะครับเอาตานี้ตาตัดสินเลยนะครับมาครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ
ได้ครับ อันนี้เอารถตัวเองที่ตัวเองชอบนะครับ
โอเคครับเอารถที่ตัวเองแบบชอบที่สุดเลยนะครับว่าชอบอันไหนนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นร้อยสิบนะครับมา คือโอซีโอซีกูขำไง
มาครับ ไม่ไม่เดี๋ยวพี่ออกให้เดี๋ยวพี่ออกให้น้องออกไปก่อนเลย
สาม อ่ามามาได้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 
ออกไปก่อนเลยพี่ขอให้น้องพี่ฟอร์ซ่าเทอร์โบเว้ย
สามสอง ไม่มีหนึ่งอะมา โอ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ย โดนแดกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ยท้ายพายุจัดไอ้น้องเอ้ย โอ้ยครับยอมรับนะครับความพ่ายแพ้นะครับผมสู้ไม่ได้นะครับไอ้เหี้ย
กลับไปเลยกลับไปวะกลับไปวะกลับไป
เด็กแว้นอย่างเรามันสู้เด็กช่างไม่ได้อยู่แล้วครับ
กลับมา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 
มาครับเอาใหม่เอาใหม่เลยเอาใหม่เลยมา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 
แล้วก็ปิดคลิปเลยปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิป
เออ ไอ้คุณคุณแข่งคุณแข่งทางโค้งผมเปล่าคุณแข่งทางโค้งเปล่า
มาวะกลับมา ไม่เอาครับไม่ครับผม
ทางยาวบีครับทางยาวบีครับผมมาครับทางโค้งครับ
ไม่อยาก โอ้โห
ไปทางนี้นะครับขอดูก่อนนะครับว่าทางมันขาดหรือเปล่าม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 า สามสองหนึ่งไป
โอ้สองจังหวะแรงจัดเลยครับ
แดกขาดนะครับผมเรียบร้อยครับ เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ย โอ้
ตรง
ไอ้สัตว์
ไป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 ปิดคลิปไปปิดคลิปทางเอทางเอ
ไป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 เจอเจอเจอ เจอกันสี่แยกเจอกันสี่แยกเจอกันสี่แยก
เออเออ
สี่แยกสี่แยก รถแพ้มันต้องมีมวยนะครับรถแพ้มันต้องมีมวยเกิดขึ้นนะครับมาครับ มามาไอสัตว์มา เอ้ย มาครับ ไอ้เหี้ยรถแพ้รถแพ้คนไม่แพ้นะครับผมบอกแค่นี้แหละมา มาดิสัตว์มันต่อยกันตายเปล่าวะไอ้เหี้ยเซิร์ฟเนี่ย เรียบร้อยครับเด็กช่างครับไม่แหวงกับเด็กแว้นนะครับเรื่องหมัดเรื่องมวยนะครับ
วันละแวง
มา มาดิ มาไอสัตว์เรียบร้อยนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับใครอยากเล่นกับพวกผมก็เดี๋ยวผมทิ้ง ไอ พี ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ
สวัสดีครับ
ไปกันแล้วครับ ป่วย